สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Youtu Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนราศีเมถุนเดือนสิงหาคมนี้ การงานการเงินและผู้อุปถัมภ์ดีมากเลยนะคะ เป็นเดือนที่การงานมีความก้าวหน้า มีโชคลาภความสำเร็จที่ดี มีโอกาสลุ้นงานใหญ่ โครงการใหญ่ มีโอกาสลุ้นเงินก้อน แต่เดือนนี้รายจ่ายอาจจะเยอะอยู่สักหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องการงานก็อาจจะไม่ได้ง่ายดายราบรื่นไปซะทุกอย่างทุกเรื่อง คนราศีเมถุนปีนี้ดาวพฤหัสอยู่ในภพกัมมะ เรื่องการงานเป็นเรื่องที่หวังได้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างกันไปในแต่ละเดือน สำหรับเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่การงานมีความก้าวหน้า มีโชคลาภความสำเร็จที่ดีอย่างที่หวังอย่างที่ต้องการ มีโอกาสได้งานที่ให้ผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสลุ้นเงินก้อน มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคจากเพื่อนฝูงคนรู้จัก มีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาส ทำให้การงานคล่องตัวมีความสำเร็จที่ดี แต่เดือนนี้ก็อาจจะมีความยากอยู่บ้างในเรื่องของการสื่อสาร การทำสัญญาข้อตกลง และก็ในเรื่องของคน เดือนนี้โชคทางการงานของคนราศีเมถุน โดยมากแล้วก็จะมาจากคนใกล้ชิด คนรู้จัก แล้วก็มาจากสังคมรอบข้างนะคะ เดือนนี้มีโอกาสได้พบลูกค้าคู่ค้าหรือหุ้นส่วนที่ดี หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีในสายงานก็ได้ ทำให้มีโอกาสที่ดี มีโอกาสรับทรัพย์ มีโอกาสปิดดีลใหญ่ที่ให้ผลตอบแทนที่ดี หรืออาจจะเป็นการที่ยอดขายทะลุเป้า ทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ ในช่วงอาทิตย์แรกมีโอกาสได้งานจากญาติผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด อาจจะเป็นการแนะนำงานมาโดยตรง หรืออาจจะเป็นการแนะนำโอกาสทางหน้าที่การงานมาให้ก็ได้ คนทำงานองค์กรก็มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานสำคัญจากเจ้านายมาโดยตรงเลยนะคะ เดือนนี้ดวงสังคมและดวงผู้อุปถัมภ์ดีมาก ในเรื่องของการงานก็ขอให้หมั่นเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย หมั่นเข้าสังคม ติดต่อสานสัมพันธ์ พูดคุยกับเพื่อนพ้องเพื่อนฝูง ญาติมิตรคนรู้จักคนใกล้ชิด หมั่นเยี่ยมเยือนดูแลญาติผู้ใหญ่บ้าง แล้วก็ขอให้หมั่นวิ่งงานเสนองานขายงาน จะทำให้มีโอกาสที่ดีทางการงานการเงิน มีโชคลาภความสำเร็จที่ดีตามมา ในเรื่องของสังคม เดือนนี้ก็ขอให้เป็นสังคมที่มีคุณภาพ ขอให้เป็นสถานที่หรือสถานการณ์ที่เข้าไปมีส่วนร่วมแล้วจะได้เจอกับคนที่มีคุณภาพ อาจจะเป็นผู้นำกลุ่มทางสังคม เป็นผู้นำทางความคิด หรือเป็นผู้นำทางสายงาน จะช่วยได้มากในแง่ของการงานและรายได้ แล้วก็จะช่วยเปิดมุมมองความคิด เปิดโลกทัศน์ ช่วยให้วิสัยทัศน์กว้างไกลขึ้น ทำให้การงานก้าวหน้ามีความสำเร็จที่ดีตามมา ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่คนราศีเมถุนจะมีความคาดหวังสูงนะคะ มุ่งหวังความสำเร็จทางการงานการเงินมากเป็นพิเศษเลย เดือนสิงหาเนี่ยเป็นเดือนที่มีโชคลาภความสำเร็จที่ดี แต่พระอาทิตย์กับดาวเสาร์ที่เล็งกันเป็นดาวคู่ธาตุไฟก็ทำให้คนราศีเมถุนอาจจะใจร้อนอยู่บ้าง แล้วก็อาจจะมีความร้อนอกร้อนใจต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว แล้วก็ทำให้เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจหรือตกหล่นในเรื่องของรายละเอียดได้ ก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วย ตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมเป็นต้นไป ก็ขอให้เน้นความรอบคอบเป็นหลักนะคะ ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะย้ายเข้าภพวินาศร่วมกับดาวมฤตยู ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ ดาวอังคารเนี่ยควบสองตำแหน่งเป็นทั้งประและราชาโชคในราศีพฤษภ ทำให้เดือนสิงหาคมนี้คนราศีเมถุนอาจจะตัดสินใจเร็วเกินไปในเรื่องของผลประโยชน์ ก็ขอให้ใจเย็นสักนิดนะคะ รอบคอบกันให้มากด้วย ระวังจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ แล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลัง พระอาทิตย์จรเข้าภพสหัสชะบ้านเดิมของตัวเอง ได้ตำแหน่งเกษตร ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังดวงสังคมจะดีมากยิ่งขึ้น เดือนนี้จะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ก็จัดไปให้เต็มที่ได้เลยนะคะ ไปเยี่ยมเยือนถึงตัวก็จะยิ่งดีมากเลย จะมีโชคลาภมีโอกาสที่ดีตามมา แต่เดือนนี้ก็มีโจทย์ยากอยู่ด้วย ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารและคำพูดเอาไว้ให้มาก ระวังจะเกิดปัญหาหรือเกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาได้ โดยเฉพาะในช่วงอาทิตย์แรกและ สิบ วันสุดท้ายของเดือนนะคะ ในเรื่องของการบริหารคน เดือนนี้ก็ขอให้ดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารใกล้ชิดสักหน่อย ระวังจะสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหา ทำให้เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจขึ้นมาได้ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม ดาวเกตย้ายเข้าภพมรณะร่วมราศีกับดาวเสาร์ ทำให้เดือนนี้อาจจะมีญาติมิตรคนรู้จักที่ห่างหายไปนานติดต่อกลับมา หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ คนรู้จักหรือลูกน้องเก่า ติดต่อกลับมาสร้างความลำบากใจหรือนำพาปัญหามาให้ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอาจจะมีปัญหาเก่าเก็บ หรือปัญหาเก่าที่คิดว่าจบไปแล้วย้อนกลับมาให้แก้ได้ เดือนสิงหาคมนี้ก็ขอให้ทำจิตใจให้ปลอดโปร่งนะคะ รักษาสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ระวังจะเจ็บไข้ไม่สบายเอาได้ เดี๋ยวมันจะกระทบถึงการงานแล้วก็การเงินเอาได้ เดือนสิงหาคมนี้ก็ขอให้ลุยงานให้เต็มที่นะคะ ดาวเปิดทางให้แล้ว โอกาสประสบความสำเร็จมีสูงมาก ใครที่มี connection ดีอยู่แล้ว ก็จัดไปให้เต็มที่ได้เลย ใครที่ยังอ่อนเชิงในด้านนี้ ก็ขอให้ขยันเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย เข้าหาลูกค้าคู่ค้าวิ่งงานเสนองานขายงาน หมั่นเข้าสังคม พบปะสานสัมพันธ์พูดคุยกับผู้คน จะทำให้มีโอกาสที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายเลยทีเดียว ถ้าทำได้ตามนี้ เดือนสิงหาคมนี้โชคลาภความสำเร็จมาถึงมือแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเงินเดือนสิงหาคมนี้การเงินดีรายได้ดี กระแสเงินสดดีมากตลอดทั้งเดือนนะคะ มีโอกาสลุ้นเงินก้อน มีโอกาสรับทรัพย์จากการงาน โชคทางการเงินในเดือนนี้มาจากการงานเป็นหลักนะคะ มีโชคจากการพูดคุยเจรจาทำข้อตกลง มีโอกาสปิดดีลใหญ่ รายได้จากอาชีพหลักและอาชีพเสริมก็ดูดีมาก ด้านการลงทุนก็มีแนวโน้มที่ดี ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรในภพการเงิน และดาวศุกร์ดาวคู่สมพลของพระอาทิตย์ที่จรเข้ามาร่วมราศีในวันที่ แปด สิงหาคม ได้ตำแหน่งราชาโชค แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือน ก็ทำให้เดือนนี้คนราศีเมถุนจะมีโชคลาภที่ดีทางการเงินนะคะ เป็นช่วงที่การเงินดีรายได้ดี มีรายได้จากการพบปะพูดคุยสานสัมพันธ์กับผู้คน มีโอกาสรับทรัพย์จากการงาน การลงทุน มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนให้โอกาส ก็ทำให้รายได้ดีตามไปด้วย เดือนนี้ก็ขอให้หมั่นเยี่ยมเยียนญาติมิตรคนรู้จัก หมั่นวิ่งงานเสนองานขายงาน ใช้ connection ให้ดีถูกที่ถูกทาง จะทำให้มีโชคลาภความสำเร็จที่ดีตามมา แต่เดือนนี้ดาวศุกร์ย้ายมาเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ ทำให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการหมุนเงินของคนราศีเมถุนอย่างชัดเจน เดือนนี้รายได้ดี รายจ่ายก็เยอะด้วย ปีนี้ดาวเสาร์อยู่ในภพมรณะ ก็ขอให้ดูแลใส่ใจสุขภาพทั้งของตัวเองญาติผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดให้ดีด้วย ระวังจะเสียทรัพย์เพราะสุขภาพได้ ถึงแม้ว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยการเงินจะดี บัญชีเป็นบวก แต่ก็อย่าได้ชะล่าใจนะคะ ขอให้บริหารการเงินให้ดี รอบคอบรัดกุมให้มาก ใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการเงิน ระวังจะมีความไม่เข้าใจกับญาติพี่น้องในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเอาได้ แล้วก็ขอให้ระวังอาจจะมีเรื่องเก่าโบราณโบราณกลับมาให้แก้ โดยมากแล้วก็จะเป็นปัญหาที่แก้ได้ด้วยเงิน แต่มันก็สร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้มากอยู่เหมือนกัน เดือนนี้ก็ขอให้ลุยงานให้เต็มที่ได้เลย แต่ในเรื่องของการเงินการลงทุน ขอให้เน้นความรอบคอบ เน้นความคุ้มค่าเป็นหลัก เดือนนี้จ่ายเยอะได้ แต่ทุกบาททุกสตางค์ขอให้คุ้มค่า คุ้มราคาที่จ่ายไปนะคะ เรื่องของการลงทุนก็ขอให้ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่าออกตัวแรงตั้งแต่ต้นมือ อย่าเสี่ยงโดยไม่จำเป็น เน้นความชัวร์ไว้ก่อน จะปลอดภัยกับเงินในกระเป๋าคุณมากที่สุดนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ดวงการเงินของคนราศีเมถุนดูดีมากนะคะ แต่ก็ต้องอาศัยวินัยการเงินที่ดีมาช่วยรักษาระดับความโชคดี ให้ยาวนานต่อเนื่องตลอดทั้งเดือน เพื่อที่คนราศีเมถุนจะได้มีความสุขกับการนั่งนับเงินไปตลอดทั้งเดือนนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภในเดือนสิงหาเนี่ยดูดีนะคะ โดยเฉพาะในด้านการเงิน เดือนนี้จับอะไรก็ดูเหมือนจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด โชคลาภทางการเงินดูดีมากตลอดทั้งเดือน การงานก็ดูดี ด้านผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ก็ดูดีเหมือนกัน มีผู้ใหญ่ใจดีคอยให้โอกาส ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ทั้งต้นเดือนและกลางเดือน ดวงลาภลอยดูดีนะคะ มีโอกาสลุ้นเงินก้อน แต่เดือนนี้ก็จะมีดวงทุกขลาภอยู่ด้วย ขอให้เสี่ยงโชคแต่พอดี อย่าทุ่มมากจนเกินไป ระวังจะได้ไม่คุ้มเสียเอา ได้มาแล้วก็แบ่งเอาไปทำบุญ แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่บ้าง โชคลาภจะได้ยั่งยืนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ดาวมฤตยูย้ายเข้าภพวินาศเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม ก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง ญาติผู้ใหญ่ และคนใกล้ชิดเอาไว้ด้วย ระวังจะเจ็บไข้ไม่สบาย เจ็บป่วยกระทันหัน หรือเป็นโรคที่หาสาเหตุยากได้ และปีนี้ดาวเสาร์ก็ยังอยู่ในภพมรณะ ขอให้ระวังโรคจำพวกไข้หวัดและภูมิแพ้กันเอาไว้ด้วย และตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากรถราการเดินทางและของมีคมกันให้ดีด้วยนะคะ วันที่ เก้าถึงยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำ และหลีกเลี่ยงการขับรถตอนฝนตก วันที่ หนึ่งถึงเก้า ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมา หลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับ แล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่อโคจรเอาไว้ เพราะเป็นสื่อของปัญหาและอุบัติเหตุได้ วันที่ สิบถึงสิบสอง และวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหา ก็ขอให้ดูแลจิตใจกันให้ดีด้วย ระวังจะคิดมาก กดดันตัวเองมากจนเกินไป แล้วเสียกำลังใจกันเอาได้ ในเรื่องของความรัก คนไม่โสด คนมีครอบครัวแล้ว เดือนนี้ดวงความรักอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ คนที่บ้านช่วยแนะนำโชคลาภ ช่วยกันหาเงินหาทองเข้าบ้านดี แต่ก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างตามประสาลิ้นกับฟัน ตั้งแต่อาทิตย์ที่สองเป็นต้นไปเนี่ยขอให้ดูแลความสัมพันธ์ในครอบครัวให้ดีด้วย ระวังในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไป เดี๋ยวบรรยากาศในบ้านมันจะเกิดความลุ่มๆดอนๆขึ้นมาได้ เดือนนี้คนราศีเมถุนมีความคาดหวังสูงในเรื่องของชีวิต ครอบครัว แล้วก็อนาคตนะคะ อาจจะทำให้เผลอวางกฎเกณฑ์ หรือกดดันอีกฝ่ายมากจนเกินไปโดยไม่รู้ตัวได้ ก็ขอให้ใช้ความเอื้ออาทรเป็นหลัก จะช่วยให้บรรยากาศในบ้านดีขึ้นเองค่ะ ส่วนคนโสด เดือนนี้ดวงความรักอยู่ในระดับกลางๆนะคะ ช่วงอาทิตย์แรกดวงความรักยังดีมากอยู่ มีโอกาสพบคนรู้ใจจากหน้าที่การงาน แต่ตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ที่สองเป็นต้นไป ดวงความรักจะเริ่มไม่สวยเท่าไหร่ ตั้งแต่อาทิตย์ที่สองจนถึงสิ้นเดือน ถ้ามีใครเข้ามาขายขนมจีบก็ขอให้เช็คดูให้ดีก่อน ว่าเขาโสดชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยว่ากันนะคะ เดือนนี้ก็ขอให้ระวังพวกหมาหยอกไก่หรือพวกเจ้าชู้หวังคบซ้อนเอาไว้บ้าง เดือนสิงหาคมนี้ก็ขอให้มีความสุข สมหวังในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย สุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ